ถ้าจะให้เลือกการ์ตูนสักเรื่องที่ผมคิดว่าการ์ตูนเรื่องนี้จะอยู่คู่พวกเราไปอีกนานแสนนาน ผมมั่นใจมากๆนะครับว่าโดราเอมอนจะเป็นหนึ่งในรายชื่อการ์ตูนเหล่านั้นแน่ๆครับ เอาจริงๆ ถ้านับจากประสบการณ์ตรงของผมเมื่อไม่ถึงเดือนก่อนหน้าที่จะทำวิดีโอนี้ ผมเพิ่งไปซัปโปโรมาครับ แล้วก็มีโอกาสได้พาครอบครัวไปเที่ยวซัปโปโรไซเอนซ์เซ็นเตอร์กิจกรรมของโซนท้องฟ้าจำลองในช่วงที่ไปก็คือจะมีการจัดฉายภาพยนตร์การ์ตูนโดราเอมอนความยาวประมาณ 40 นาทีด้วย ซึ่งผมไม่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้มานานประมาณนึงแล้วครับ เรื่องราวของโดราเอมอนที่ได้ดูตอนนั้นจะว่าด้วยการออกผจญภัยของกลุ่มตัวเอกไปในอวกาศ ค้นพบดวงดาวและก็ความลึกลับของจักรวาล ซึ่งเข้ากับบรรยากาศของท้องฟ้าจำลองเป็นอย่างดี แม้ตอนนั้นจะฟังไม่เข้าใจนะครับ แต่พอดูจนจบ มันก็ชวนให้ผมอยากกลับไปดูโดราเอมอนอีกครั้ง
いろんな形の星座を思い描いたんだ。
เกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้ต้องบอกว่าโดราเอมอนณปัจจุบันจะยังมีตอนใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ ผ่านการนำเสนอ 2 รูปแบบนะครับ ระหว่างอนิเมะซีรีส์และก็โดราเอมอน The Movie ซึ่งก็จะประจวบเหมาะเลยนะครับ เพราะโดราเอมอน The Movie ตอนใหม่ล่าสุดกำลังจะเข้าฉายในวันที่ 9 ตุลาคมนี้พอดี และความพิเศษของหนังเรื่องนี้ก็คือ นี่คือโดราเอมอน The Movie ที่เป็นผลงานฉลองครบรอบ 45 ปีซีรีส์โดราเอมอน The Movie ครับ โดยชื่อตอนจะใช้ชื่อว่าเรื่องราวในโลกภาพวาดของโนบิตะซึ่งมีรากฐานมาจากไอเดียที่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปอยู่ในโลกของภาพวาดที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ การผจญภัยของโดราเอมอนและเพื่อนๆจะเป็นยังไง แค่ไอเดียเริ่มต้นก็น่าสนใจแล้วละครับ เนื่องจากทุกครั้งที่เราได้ดูโดราเอมอน The Movie สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนเสมอมาก็คือการจุดประกายความอยากรู้อยากเห็น จุดไฟของการผจญภัยให้กับคนดูผ่านปมปัญหาของภาคนั้นๆ ผมยกตัวอย่างโดราเอมอน The Movie ตอนโลกแห่งซิมโฟนีของโนบิตะก็จะมีจุดตั้งต้นมาจากความไม่อยากเล่นดนตรีของโนบิตะนะครับเนื่องจากเป็นคนขี้เกียจขาดการฝึกซ้อมทำให้เขาเป่า recorder ได้ไม่ดีสักที โนบิตะก็เลยขโมยไดอารี่ที่ทำให้เหตุการณ์ในอนาคตเป็นจริงมาจากโดราเอมอนนะครับ แล้วก็เขียนว่าขอให้พรุ่งนี้ไม่มีดนตรีอีกต่อไป เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องเข้าเรียนวิชาดนตรีครับ ยังไงก็ตามเมื่อโลกไม่มีดนตรี มันก็ส่งผลกระทบหลายอย่าง อีกทั้งยังเป็นจุดตั้งต้นที่ทำให้เราได้พบกับตัวละครพิเศษประจำภาคนี้อย่างมิกะที่มาจากต่างดาวนำพาไปสู่การเดินทางไปยังยานอวกาศลอยฟ้าเพื่อฟื้นฟูยานลำนั้นด้วยเสียงเพลง บริบทของโดราเอมอน The Movie ก็เลยแตกต่างจากซีรีส์เป็นตอนที่เน้นเหตุการณ์ประจำวัน The Movie จะมี setting ฉากหลังที่ยิ่งใหญ่กว่า มีปมปัญหาที่ชัดเจน ชวนค้นหา กระตุ้นความอยากรู้ อยากออกผจญภัยไปพร้อมๆกับกลุ่มตัวเอก มันก็เลยทำให้เราอยากติดตามเรื่องราวของภาคนั้นๆไปจนจบ ทีนี้เรื่องแรกที่อยากจะบอกคุณผู้ชมก็คือต้องขอบคุณทาง Phoenix Next ที่นำเข้าภาพยนตร์เรื่องนี้ให้เราได้ดูนะครับ ซึ่งอันที่จริงแล้ว Phoenix Next ยังมีภาพยนตร์น่าดูอีกหลายเรื่องที่อยู่ใน line up นอกเหนือจากโดราเอมอนนะครับ เช่น 5 cm per second ยามซากุระร่วงโรย จากต้นฉบับแอนิเมชันในดวงใจของผู้ชมทั่วโลกโดยอาจารย์มาโคโตะชินไค ที่จะกลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันคนแสดง แล้วก็รักสุดฟินเลเวล 999 กับยามาดะคุง ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้ที่ดัดแปลงมาจากมังงะยอดเยี่ยม ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องราวในโลกภาพวาดของโนบิตะ เรื่องราวจะเริ่มต้นท่ามกลางความเบื่อหน่ายของการบ้านปิดเทอมฤดูร้อน โนบิตะกำลังขีดเขียนภาพวาดอย่างไม่เต็มใจนะครับ โดยไม่รู้เลยว่าข่าวการค้นพบภาพวาดมูลค่าหลายพันล้านเยนที่ดังอยู่จากโทรทัศน์นั้นกำลังจะพาเขาไปสู่การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ ตอนนั้นเองชิ้นส่วนของภาพวาดปริศนาก็ร่วงหล่นลงมาต่อหน้าต่อตา ด้วยความช่วยเหลือจากไฟฉายเชื่อมภาพของโดราเอมอน แสงสว่างได้เปิดประตูมิติสู่โลกที่ซ่อนอยู่หลังผืนผ้าใบ ที่นั่นพวกเขาได้พบกับแคลร์เด็กสาวผู้กุมความลับบางอย่างนะครับและเพื่อตอบรับคำขอร้องของเธอการเดินทางสู่ราชรัฐอาโตเรียดินแดนยุคกลางอันงดงามก็ได้เริ่มต้นขึ้นแต่ว่าเรื่องน่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือโลกที่พวกเขาเหยียบย่างเข้าไปคือโลกภายในภาพวาดมูลค่ามหาศาลที่เพิ่งเป็นข่าวนั่นเองที่แห่งนี้เป็นที่หลับไหลของอาโตเรียบลูอัญมณีลึกลับที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญของทุกสิ่งครับในขณะที่พวกโนบิตะและโดราเอมอนร่วมมือกันไขปริศนาของอัญมณีเงามืดก็เริ่มคืบคลานเข้ามาเมื่อตำนานการล่มสลายของโลกที่เล่าขานกันมาแต่โบราณกำลังจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเป็นมหันตภัยครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนไปทั้งอาณาจักรท่ามกลางวิกฤตที่อาจจะทำให้โลกทั้งใบต้องสูญสลายไปตลอดกาลโนบิตะโดราเอมอนและก็ผองเพื่อนจะต้องรวบรวมความกล้าหาญทั้งหมดเพื่อเผชิญหน้ากับตำนานและก็ปกป้องโลกใบนี้เอาไว้ให้ได้จุดที่น่าสนใจของภาคนี้สำหรับผมก็คือการเลือกธีมยุคกลางที่ผสมผสานความแฟนตาซีเหมือนอนิเมะไปต่างโลกมีวายร้ายที่เป็นตัวแทนของจอมมารและก็มังกรสีชาติสัตว์อสูรสุดอันตรายที่มีคำทำนายระบุว่าการตื่นขึ้นของมันจะนำพาจุดจบมายังโลกครับโครงสร้างของเรื่องราวก็เลยชวนให้เราคิดถึงเกมสไตล์แอคชั่น RPG ที่มีความแฟนตาซี เวทมนต์ มอนสเตอร์ และการเดินทางของกลุ่มตัวเอกเพื่อปกป้องโลก ประเด็นก็คือกลุ่มตัวเอกของเรื่องคือโดราเอมอนและก็ผองเพื่อนที่มาจากอีกโลกหนึ่งประกอบกับไอเทมเจ๋งๆของโดราเอมอนที่จะเข้ามาช่วยคลายปมต่างๆระหว่างการผจญภัยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรื่องราวในโลกภาพวาดของโนบิตะนั้นน่าดูมากๆทีนี้มาดูรายชื่อทีมพากย์ไทยกันบ้างครับในส่วนของตัวละครหลักอย่างโดราเอมอนโนบิตะชิซุกะไจแอนท์และก็ซึเนโอะจะได้นานักพากย์ทีมเดิมกลับมาครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นน้าติ๋มน้านิดน้าต่อยน้าพึ่งและก็น้าตุ๊ก ในขณะที่ตัวละครใหม่แคลร์เด็กสาวที่มาจากอาโตเรียประเทศปริศนาที่อยู่ในภาพนะครับซึ่งเกิดเหตุบางอย่างทำให้เธอได้มาพบกับพวกโดราเอมอนและก็ได้ผจญภัยร่วมกันตัวละครนี้จะได้คุณบีมเซนเซมาเป็นคนให้เสียงพากย์ไมโรเด็กชายที่อาศัยอยู่ในราชรัฐอาโตเรียเขาเป็นคนวาดรูปเก่งและก็เป็นเพื่อนของแคลร์ตั้งแต่ยังเล็กเขาพยายามฝึกวาดรูปทุกวันเพื่อตามรอยพ่อผู้เคยเป็นจิตรกรซึ่งตายไปแล้วไมโรจะได้คุณแป้งซีบิงส์มาให้เสียงพากย์นั่นเองครับชัยปีศาจตัวน้อยมีปีกที่ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับแคลร์ตัวละครนี้จะพากย์เสียงโดยน้องไม้พัสรันเรือนาค เผาพ่อค้างานศิลปะของราชรัฐอาโตเรียที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการผจญภัยของพวกโดราเอมอนตัวละครนี้จะพากย์โดยคุณดาคาโป VTuber ชายชื่อดังจาก ARP ครับ ต่อไปคือพระราชินีอาโตเรียพระราชินีของราชรัฐอาโตเรียในโลกแห่งภาพวาดเธอเฝ้าตามหาลูกสาวที่หายตัวไปอย่างกระทันหันเมื่อ4 ปีก่อนจนเชื่อกันว่าโดนผีลักซ่อนตัวละครนี้พากย์โดยคุณมิวสิกอดีตสมาชิกวง BNK48 นั่นเองครับ ถัดมาคือตัวละครพระราชาของราชรัฐอาโตเรียในโลกแห่งภาพวาดพระองค์คอยเฝ้ารอลูกสาวที่เชื่อกันว่าโดนผีลักซ่อนไปเมื่อ4 ปีก่อนพระราชาจะอยู่ด้วยกันกับพระราชินีนะครับตัวละครนี้ให้เสียงพากย์โดยน้าอ๋อธนกฤษเจนคลองธรรมและสุดท้ายก็คือตัวละครนักวิจารณ์ผู้อธิบายทางโทรทัศน์เกี่ยวกับภาพวาดปริศนาที่ถูกค้นพบในยุคปัจจุบันที่พวกโดราเอมอนกับโนบิตะอาศัยอยู่ตัวละครนี้ได้ดร.พลังโลกศิลป์หรือว่ารุ่ยเจียในซีรีส์สงครามส่งด่วนมาเป็นคนให้เสียงพากย์ครับ เอาเลยครับโดราเอมอน The Movie เรื่องราวในโลกภาพวาดของโนบิตะจะเข้าฉายในวันที่ 9 ตุลาคมนี้ และย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่คือภาพยนตร์ที่เป็นการฉลองครบรอบ 45 ปีของโดราเอมอน The Movie ฉะนั้นพิเศษสำหรับคุณผู้ชมที่เข้าไปรับชมในสัปดาห์แรกที่เข้าฉาย เขาจะมีโปรโมชั่น booklet มังงะสั้นโดราเอมอนแถมฟรีให้ทุกคนด้วยนะ แต่ย้ำนะครับว่าได้เฉพาะผู้ชมที่ดูในสัปดาห์แรกนับตั้งแต่ที่หนังเข้าฉายเท่านั้น คุณผู้ชมที่เป็นแฟนโดราเอมอนมาตั้งแต่เด็กเหมือนกับผมก็ไม่ควรพลาดหนังเรื่องนี้นะ แล้วไปดูการผจญภัยครั้งใหม่ของตัวละครที่เรารักกันครับ
ภาพยนตร์ฉลองครบรอบ 45 ปี
ภาพนี้จะมีเรื่องราวแบบไหนรออยู่กันแน่นะ
ถ้างั้นก็
เราไปกันเลย ยาฮู สิ่งที่อยู่ในภาพวาดนั้นก็คือ การผจญภัยสุดแสนยิ่งใหญ่เหนือจินตนาการ
โดราเอมอน The Movie
ตอนเรื่องราวใน
โลกภาพวาดของโนบิตะ